สวัสดีครับ พวกเราบริษัท Sisc ไทยนะครับ วันนี้มานำเสนอเครื่องอะไรครับคุณโต๊ด
ครับพลาสม่าตัดมือ LGK หนึ่งร้อย MA
แล้วจุดเด่นของเครื่องนี้คืออะไรครับคุณโต๊ด
จุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือแอมเต็มไม่หลอกลูกค้าครับ ก็คือใช้แอมได้เต็มเลย
อืม ตัดหนาสูงสุดกี่มิลครับคุณโต๊ดเครื่องนี้
ตัดหนาสูงสุดได้ สี่สิบห้า มิลครับ Duty Cycle หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อันนี้ครับ หน้าตู้ หน้าตู้ก็จะมี หนึ่ง ก็คือปุ่ม Air Check เช็ค Air เช็คลมก่อนตัด ปรับแอม
แอมนี้ปรับได้หนึ่งร้อยเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หนึ่งร้อย เต็มครับ ไม่หลอกลูกค้าครับ
อ๋อ
แอมเต็ม
แล้วการต่อสายต่อยากไหมครับคุณโต๊ด
การต่อสายต่อไม่ยากครับ สายกาวกับสายตัดต่อตามขั้วเลยครับ ต่อตามขั้วหน้าตู้ไม่ยากครับ ส่วนเรื่องลม เรื่องลมใช้ลมที่ห้า ห้าบาร์ เราจะมีเกเกบอก
ตัวนี้เป็นไฟบ้านหรือไฟโรงงานนะคุณโต๊ด
ไฟโรงงานครับใช้ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ใช้ไฟโรงงาน สามร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ ไม่ยากครับ ใช้ง่าย เดี๋ยวเราจะไปสาธิตวิธีการตัด
ตอนนี้เรามาสาธิตวิธีการตัดนะครับคุณโต๊ด
ครับผม
แล้วหัวตัดนี้มันเป็นยังไงฮะหาซื้อได้ทั่วไปไหมฮะ
สายตัดเป็นสายตัด ที แปดสิบ ครับ อะไหล่ supply หัวเปลี่ยนจะมี
อืม
nozzle กับอิเล็กโทรดสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
อ๋อโอเควันนี้คุณลองตัดให้ผมดูหน่อยฮะ
โอเคครับ
ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสาธิตและวิธีการใช้งาน
ครับผม
คุณโต๊ดครับเครื่องนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
เครื่องนี้สามารถหาซื้อได้ Facebook Fanpage ก็คือสิงห์ไทยเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ครับ
หรือเว็บไซต์ sisc thai dot com นะครับ
รับประกันพลาสม่าสองปีครับ
สองปีและอะไหล่สิ้นเปลืองมีของแถมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีของแถม อะไหล่ supply ไม่ต้องกลัวครับ เรามีหมด